คุณราชันจ้านะครับแม่น้องสมาร์ททักทายพี่ราชันจ้านะครับผมน้องนาวายอย่างไรสวัสดีครับพี่ราชันคนรอแห่งเมืองดินดำขอขอบคุณทุกท่านทุกคนจ้าคุณน้าลำยองนะครับผมน้องนวรัตน์แวงวันก็บอกสวัสดีค่ะคุณพี่ลำยองนะครับเนาะคุณน้าลำยองนะครับ ทักทายได้นะจ๊ะสวัสดีจ้านะครับหนึ่งนุชพิมพ์ถาวรสวัสดีจ้า ภาพชัดเสียงชัดไหมครับผมนะครับผม สู้ๆจ้าเป็นกำลังใจให้เช่นกันเด้อนะครับขยันครับต้องขยันและอดทนจ้าเนาะโอเคครับอย่าที่แวะมาให้กำลังใจเพิ่มพลังบวกนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยครับคุณอุทัยข่าวกล้านะครับผมขอบคุณมากๆจ้ากำลังรับชมขอบคุณนะครับผมน้องนาวว่าอย่างไรสวัสดีโมจิมี2ดวงนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับพี่จ๊อกคนรอขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆจ้ะ พี่อยู่คุยไม่นานฝนตกเด้อโอเคครับพี่จอยไม่เป็นไรจ้าเนาะรอทานก่อนนะครับ พี่จอยสุรินทร์สวัสดีน้องราชันนะครับผมนะครับพี่จอยก็สวัสดีพี่กอดเลยคุณปู่มาแล้วเมื่อกี้เลิกงานมา 3 ทุ่มครึ่งถึงบ้านพอดี หลานสาวก็วิ่งกอดเลยนี่แหละครับกำลังใจที่ดีเนาะ ทักทายสวัสดีกันเหมือนเดิมเนาะนั่นเด็กเป็นกำลังใจให้เช่นเดิมนะครับ อิ่มข้าวยัง หนูกินข้าวอิ่มหรือยัง คุณ สมพรทักทายสวัสดีสวัสดีค่ะคุณหนึ่งนุชนะครับผมขอบคุณมากๆจ้านะครับคุณสมพรเย็นใจนะครับหรือคุณนี่ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเราก็จะได้มาเปิดตาเวลาเราขึ้นไลน์เนาะนั่นเองเราจะได้เห็นดวงตาเห็นคอมเมนต์เนาะเราเห็นโปรไฟล์เพื่อนๆมากเลยขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับคุณอุทัยขาวก้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะด้วย รอยืนยันตัวรอ นะครับทุกท่านทุกคนโอเคครับผมเนาะไม่เป็นไรจ้านะครับผมพักผ่อนได้ทุกท่านทุกคนเลยเนาะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมนายสมใจนั่นดิอันตรายนะครับผมเนาะอตรนะครับฝนตกโอเคครับฟ้ามันร้องพี่จอยไม่เป็นไรขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณหลายๆเลยน้องจ๊อกก็ยืนยันตัวตนเฉยๆจานดอกขึ้นประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอเนาะคุยกันพอจะหายคิดถึงจ้าเนาะนั่นเด้เลิกโอมากับ 3 ทุ่มครึ่งเลิกขึ้นดึกนะครับผม
อุ้ยวันนี้พักผ่อนก่อนนะเราไม่สบาย
ไม่สบายทำไมโอเคครับ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจทุกท่านทุกคนจ้า วายลืมปิดเสียงเตือน
จ้า
อ๋อมีตุ๊กตาด้วยโอเคบ๊ายบายค่ะ
มีอันนี้สิ่งหนึ่ง
โอเคค่ะเนาะโอเคขอปู่ไลค์ก่อนนะคะ
ตาเข้าเหมือน ตาเข้า
จงประสบแต่ความสำเร็จนะครับทุกท่านทุกคนเลยนะครับเนาะขอให้มีชัยเช่นกันนะครับเนาะประสบแต่ความโชคดีและมีชัยใช่ไหมนะครับที่มาส่งกำลังใจขอบคุณมากๆนะครับคุณแม่ออนรายงานนะครับผมขอบคุณเช่นกันนะครับสู้ๆไปด้วยกันเด้อนะครับผมเลยไม่ทำการบ้านหรือยังคะ
ทำแล้วค่ะ
โอ้เก่งมากลูกเก่งมากใช่หนูมาจากโรงเรียนหนูต้องทำการบ้านก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะเนาะคุณยายพักผ่อนได้จ้านะครับผมพี่จอยพักผ่อนได้ครับขอบคุณมากๆจ้าเนาะโอเคครับเนาะใครอยู่ได้ก็อยู่เนาะนั่นเด็กคุยกันไปสารน่ารักมากเลยขยันมากเลยนะครับขยันเหมือนกันจ้า ทำโอ 3 ทุ่มครึ่งเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็เลิกมาก็ขึ้นไล่เลยจ้ะเนาะนะครับเป็นมิตรกัลยาณที่มิตรที่ดีต่อกันเนาะไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเนาะพลอยพลทิพย์นะครับผมผลทิพย์เนาะกำลังรับชมขอบคุณมากๆจากคุณพลอยขอบคุณนะครับคอมเมนต์มาแวะมาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านทุกคนเลยจ้ะเนาะที่สละเสียเวลามีค่าของทุกๆคนเลยเนาะ เราก็ติขอจบลงไล่แต่เพียงเท่านี้ก็ได้เนาะไม่น่าจะเป็นไรเนาะน้องเนาใช่ไหมเพราะว่าเรายืนยันตัวตนรอการตรวจสอบกันดีครับผมว่าอย่างไรสวัสดีคุณช้างแห่งเมืองโคราชบ้านเอขอบคุณนะครับพี่ดีคุณแผนแห่งเมืองอาช้างอะไรนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้เฮงปังๆทุกท่านทุกคนเนาะสู้ๆไปด้วยกันนะครับผมอย่าท้ออย่าแท้นะครับผมทุกปู่ผ่านไวๆใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ
ไม่ชอบดูหัวสิ
<laughs> โอเค
หัวแบบเหมือนหมีเลยอะ
ขอตัวก่อนนะครับครับพี่จ๊อกขอบคุณอาบน้ำซิก็ขึ้นยืนยันตัวตนเลยโอเคครับ เนาะรอการตรวจสอบก็เลยขึ้นไว้ดีกว่าเนาะเราอย่าชะล่าใจเนาะ 4-5 คอมเมนต์ไม่งั้นก็ถึงประมาณ10คอมเมนต์ เราก็จะได้ไปไวๆเนาะนะครับเราก็มีลูกเรือขอให้โชคดีนะครับเหรียญให้เฮงๆปังๆเนาะสู้ๆไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆจ้าคุณสมพรเย็นใจนะครับผมขอบคุณหลายๆเลยจ้านะครับสวัสดีขอบคุณมากๆนะครับคุณอุทัย 60,000 นาทีผ่านไปแล้วจ้าเนาะตอนนี้ต้องดูหลังบ้านนะครับผมขอบคุณคอมเมนต์มาให้กันได้นั่นเดี๋ยวจะได้เราเขาลาเราไปเราก็จะได้เปิดตานั่นเดี๋ยวเราจะไปไหนเราจะได้ทันเพื่อนเนาะนั่นเดี๋ยวเพื่อนเปิดตาเราสาวอยากคุยด้วยขอบคุณมากๆจ้ะจะขึ้นป.1 แล้วนะโอ้ดีดีดีนะครับผมสู้ๆจ้านะครับผม สู้ไปด้วยกันจ้านี่นะครับผมสู้ๆเป็นกำลังใจให้จ้า ฝันดีครับผมน้องเนาฝันดีจ้าเนาะน้องเนาก็ทำงานต่อเนาะ
นอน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 
ขอบคุณนะครับคุณอุทัยขาวกล้าครับผมขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีครับคุณ สมพรทักทายสวัสดี สวัสดีค่ะคุณหนึ่งนุชนะครับผมขอบคุณมากๆจ้านะครับคุณสมพรเย็นใจนะครับหรือคุณ <laughs> สู้ๆครับ โอเคครับไม่สายไม่ขาดไม่ลาโอเคผ่านแน่นอนครับผ่านแน่นอนภายใน2 เดือนแห่งเมืองช้างนะครับผมขอบคุณมากๆจ้ะนวรัตน์เวียงวันทักทายสวัสดีพี่อีดีหนุ่มรอแห่งเมืองช้างนะครับผมเนาะหรือคุณแผนสุดรอนะครับของเราแห่งเมืองช้างขอบคุณนะครับเช่นกันนะครับผมเนาะสู้ๆไปด้วยกันจ้ะนะครับผมหงทองกลมกำลังรับชมขอบคุณนะครับปังๆค่ะขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่สละเสียเวลามาให้เนาะโอเคครับผมก็เพิ่งเลิกโอมา 3 ทุ่มครึ่งนะครับเนาะแล้วก็อาบน้ำก็ขึ้นยืนยัน เสียงชัดภาพชัดนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาคุยกันก่อนเด้อ คุณราชันจ้านะครับแม่น้องสมัครทักทายพี่ราชันจ้านะครับผมน้องนาวายอย่างไรสวัสดีครับพี่ราชันคนรอแห่งเมืองดินดำนอนกันโอเคขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านทุกคนเลยจ้ะเนาะนั่นเดี๋ยวเพราะว่าก็เพิ่งทำงานกลับมาจากทำงานกับทำอูสิงห์หน่อยนะครับผมสวัสดีนะคะอีโมจิสวัสดีแล้วก็ยิ้มเป็นรูปหัวใจมาเลยนะครับขอบคุณมากๆจากน้องเลี่ยมขอบคุณนะครับพี่ราชันทักทายน้องณัฐพรก็เลยไม่รู้เลยว่าอยู่ไหนเนาะชื่ออะไรบางทีเวลาไปตอบคอมเมนต์หลังบ้านนะครับผมโอเคครับ นั่นนี่เราจะได้ไปคุยกันใจให้ทุกท่านทุกคนเลยจ้าเนาะ ขอบคุณนะครับคุณกมลมาศนะครับผมสิงห์หอยกำลังรับชมนะครับขอบคุณมากๆต่อแห่งเมืองช้างนะครับผมขอบคุณมากๆจากนวรัตน์เวียงวันทักทายสวัสดีพี่ดีหนุ่มรอแห่งเมืองช้างนะครับผมเนาะหรือคุณแผนสุดรอนะครับของเราแห่งเมืองช้างขอบคุณนะครับคุณยายพักผ่อนได้จ้านะครับผมพี่จอยพักผ่อนได้ครับขอบคุณมากๆจ้าเนาะโอเคครับเนาะใครอยู่ได้ก็อยู่เนาะนั่นเดี๋ยวคุยกันไปสารโอเคครับน้องเนาสู้ๆจ้าเนาะเป็นกำลังใจให้จ้า ขอบคุณครับ น้องสาวของเราก็ทักทายสวัสดีพี่ดีนะคะนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ชายนะครับเนาะคุณน้าลำยองก็สวัสดีคุณพี่ราที่มาส่งกำลังใจขอบคุณมากๆนะครับคุณแม่ออนรายงานนะครับผมขอบคุณเช่นกันนะครับสู้ๆไปด้วยกันเด้อนะครับผมเช่นกันนะครับผมเนาะสู้ๆไปด้วยกันจ้านะครับผมหงทองกลมกำลังรับชมขอบคุณนะครับปังๆค่ะขอบคุณครับ โอเคขอบคุณค่ะ คุยด้วยหนู อยากเข้ากล้องด้วยเหรอ อย่าไปติ้งหน่องเดี๋ยวเผื่อใครฟังสโมทอล์กเดี๋ยวเขา จะหนวกหูเอาเนาะโอเคครับขอบคุณมากๆจ้ะเช่นกันนะครับผมเนาะสู้ๆไปด้วยกันจ้ะนะครับผมหงทองกลมกำลังรับชมขอบคุณนะครับปังๆค่ะขอบคุณครับลองพักผ่อนได้จ้ะแม่น้องสมาทักทายพักผ่อนได้จ้านะครับไม่เป็นไรจ้ะเนาะนายสมใจหรือนายจ๊อกนะครับก็มายืนยันรอการตรวจสอบเฉยๆจ้ะเนาะได้จ้ะเนาะโอเคครับคนโคราชบ้านเองยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนจ้าอยู่ในห้องน้อยๆของนายสมใจยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเด้อจ้ะนายสมใจก็มายืนยันตัวตนเฉยๆครับผมเนาะก็ไม่ซีเรียสอะไรนะครับผมเนาะรอยืนยันตัวตนรอตรวจสอบนะครับเนาะรอเพื่อนบางคนเขาอยู่นานไม่ได้เนาะแต่ถ้าขึ้น2เวลา เพื่อนน่าจะอยู่ได้ อยู่กับเราได้ประมาณ รับไว้จ้าขอบคุณนะครับคุณ กมลมาศนะครับผมขอบคุณนะครับน้องชายปิดบ้านเลี้ยงเลยนะครับผมนะครับพี่ราชันก็บอก รอฟังข่าวสอบเดือนกว่าจ้าเนาะรอไปเรื่อยนะครับเจ้านายสั่งให้รอเราก็รออย่างมีจุดหมาย <laughs> นะครับก็มายืนยันตัวตนนะครับกลัวเพื่อนๆจะลืมแล้วก็คิดถึงกันดาครับผมเนาะขึ้นวันเว้นวันนะครับเนาะแล้วก็มีงานของเราไปด้วยนะครับเนาะ บันทึกขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆจากที่แวะมาให้กำลังใจคนโคราชบ้านเองนะครับผมขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับสู้ๆนะครับไปคุณกมลมาศทักทายสวัสดีพี่ราชันภูน้ำย้อยสวัสดีเช่นกันค่ะคุณราชันนะครับเนาะทักทายสวัสดีเช่นกันนะครับผมสู้ๆไปที่ไม่สุภาพหรือไม่ดีเขาก็จะล็อกคอมเมนต์เลยอันไหน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเขาก็จะให้เป็นเหรียญนะครับเป็นรางวัลที่เป็นเหรียญนะคะ ค่ะทักทายสวัสดีครับจ้าเนาะ โอเคครับชุ่มฉ่ำไปเลยจ้าพี่จอยเนาะสู้ๆเด้อนะครับพี่ราชันด้วยจ้าสู้ๆไปด้วยกันครับผม ขอขอบคุณทุก